สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการสมัครอีเมลนะครับ หรือการสมัคร Gmail โดยที่ไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าหลายคนต้องการนำเอาอีเมลเนี้ยไปใช้ในการสมัคร Facebook ไปใช้ในการเปิดบัญชี Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะการที่เรานะฮะจะสมัคร Gmail ได้ เราจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ในการยืนยันนะฮะซึ่งเบอร์โทรศัพท์หนึ่งเบอร์สามารถยืนยันนะครับ Gmail ได้ถึง สี่ เมลเลยนะฮะ แต่ทีเนี้ยนะฮะเราจะไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์นะฮะ เราจะสมัครเลย ซึ่งวิธีการนะฮะทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับให้เรามาที่นะฮะโทรศัพท์ของเราครับ และมาที่คำว่า Google ครับ พอมา Google นะครับ เราก็เข้ามาหน้าหลัก จากนั้นให้เรามาที่ตรงจุดนะครับ จุดสามจุดเรียงกันด้านบนนะครับ อ่าตรงนี้นะ แล้วทีเนี้ยเรามาที่ตั้งค่าครับ แล้วมากดที่บัญชีของเราครับ จากนั้นนะฮะตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า เพิ่มบัญชีครับ กดคำว่าเพิ่มบัญชีเข้าไปฮะ แล้วทีเนี้ยระบบของเครื่องโทรศัพท์แต่ละเครื่องนะก็จะถามเรื่องของ รหัสผ่านนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ บางเครื่องก็มีนะ บางเครื่องก็ไม่มี แต่ถ้าถ้าโทรศัพท์รุ่นใหม่จะมีการถามรหัสผ่านนะนะฮะ แล้วทีเนี้ยเราก็มาเริ่มเลยครับ เริ่มสร้างบัญชีใหม่นะฮะ เราไม่ได้ใส่อีเมลนะนะครับ ถ้าใส่อีเมลคือการล็อกอินครับ เราต้องการสร้างบัญชีใหม่นะฮะ กดคำว่าสร้างบัญชีครับ สำหรับตัวเองนะครับอ่า แล้วทีเนี้ยเขาก็จะให้เราใส่ชื่อและนามสกุลครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ อ่า ประมาณนี้เนาะนะครับ ชื่อที่เราตั้งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเมลอวตารนะฮะ เราก็อาจจะเอาไปสมัครเป็น Facebook อวตารเพื่อใช้ในการแชร์ เพื่อใช้ในการ ยิงโฆษณาต่างๆนะฮะ โอเคครับ พอได้แล้วเราก็ไปต่อครับ จากนั้นเราก็มาใส่นะครับ วันนะครับ เดือนปีเกิดนะครับ ควรที่จะอยู่ในประมาณนะครับ ยี่สิบ ปีขึ้นนะนะฮะ จะผ่านง่ายนะครับ มาประมาณที่หนึ่งปี ยี่สิบ ปีขึ้นนะครับ โอเคครับ แล้วกดถัดไป จากนั้นเขาจะมีนะฮะ อีเมลมาให้เรานะครับ สอง อีเมล เราสามารถที่จะใช้ตรงนี้ก็ได้หรือนะครับ เราจะกำหนดใหม่ อ่า โอเคนะ เราจะกำหนดใหม่ก็ได้ครับ อ่า โอเคนะนะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะใส่จุดนะครับ มันจะได้แบบไม่เหมือนใครไงนะฮะ เพราะว่า ในแต่ละวันมีคนสมัคร Gmail เนี่ยเยอะมากนะครับ ทั่วโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นนะ ลองใช้ดูก่อนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ได้ครับ ผมก็ใส่นะครับ อี อาร์ ไปนะฮะ ได้ไหม โอเคครับ ได้นะฮะ ใส่ อี อาร์ ไปนะครับ จากนั้นครับ เราก็มาใส่ password ครับ ตัวแรกให้เป็นตัวใหญ่นะฮะ โอเคครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปกำกับนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันจดจำได้ยากนะฮะ ลองกดครับ ถัดไป โอเคครับ เสร็จแล้ว จากนั้นเขาจะให้เราเพิ่มเบอร์โทรศัพท์นะฮะ เขาจะให้เราเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ ในที่นี้เราไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เราก็ไม่เพิ่มนะครับ เลื่อนมาด้านล่างครับ ให้กดคำว่าข้ามครับ ตรงนี้ครับ ข้ามไปเนาะนะฮะ เราก็ได้นะโอเคฮะ อีเมลมาเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็กดถัดไปนะฮะ ยอมรับข้อตกลงครับนะฮะ ยอมรับกติกานะฮะ โอเค ฉันยอมรับ อ่ะ รอสักครู่ครับ จากนั้นนะฮะ เราก็จะได้อีเมลใหม่ที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูมันจะปรากฏขึ้นนะครับในเครื่องของเรานะ อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็คือเมลหลักของผมนะครับ จากนั้นผมก็สร้างเมล เมล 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 เมลขึ้นมา เพื่อที่จะไปสร้างบัญชี Facebook เพื่อใช้ในการยิงโฆษณานะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับ ออนไลน์ที่อยากที่จะแบบมีบัญชี Facebook หลายๆเฟซนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการแชร์ครับ เอาไปใช้ในการคอมเมนต์ หรือเอาไปใช้ในการยิงแอดก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ สมัคร Gmail โดยไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์ครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ